ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้แนะนำรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะ ใครที่กดติดตามไว้นะคะ แจ้งเตือนปุ๊บเข้ามาดูเลยนะคะ อัปเดตกันนะคะสำหรับรถคุณภาพดีๆพรีเมียมที่พลอยคัดมาให้นะคะ ออกรถส่งฟรีทั่วไทยค่ะ จบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะสำหรับใครที่อยู่ไกลไม่ใช่ปัญหาพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ เพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างพิมพ์บอกด้านล่างได้เลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้มาทำความรู้จักกับ Toyota Revo อี พี Runner นะคะ เป็นตัว E Plus สองจุดสี่ เกียร์ออโต้ รถปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับใครที่ตามหากระบะยกสูงเกียร์ออโต้อยู่ยกมือขึ้นค่ะ นี่เลยนะคะ จัดมาให้อีกหนึ่งคันหล่อๆนะคะ ลูกค้ามาเทิร์นเอาไว้นะคะ ป้ายทะเบียนสวยๆ กระจังหน้าเท่ๆแบบนี้นะคะ เป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daylight ตัดหมอกให้ครบชุดนะคะ นานๆทีจะเจอตัว E Plus นะทุกคน สวยจริงๆนะคะ นี่ให้ดูกันซุ้มล้อเท่ๆมีมาให้นะคะ แม็กยางใหม่จัดมาให้แล้วด้วยนะ อย่างหล่อเลยนะคะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกด้วยนะคะ มือจับก็จะได้โครเมียมแบบนี้เลยนะคะ เจ้าของเดิมดูแลรถดีๆนะคะ วิ่งเข้าสวนอย่างเดียวเลยนะ นี่เลยนะจ๊ะ ยังอยู่ในสภาพที่สวยแบบนี้เลยสำหรับ Toyota Hilux Revo E Plus นั่นเองนะคะ กล้องด้านหลังมีมาให้ด้วย นี่นะ กล้องด้านหลังนะคะมีมาให้ถอยกันได้สบายๆนะคะ ภายในก็ได้แม็กไลเนอร์ที่เป็นของ Toyota ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะคะสำหรับมุมนี้ทุกคนมาดูกันนะคะ ก็จะได้รถนะคะ เป็น สี่ ประตูยกสูงนะคะ ที่หลายคนชอบเลยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับภายในค่ะ อ้าวรถล็อกซะแล้ว <laughs> นี่นะคะปลดล็อกก่อน โอเคมาดูกันนะคะสำหรับที่นั่งของผู้โดยสารบ้าง นี่นะคะภายในนะคะก็จะได้ชุดเบาะนะคะที่เป็นผ้านะคะ ตัดเย็บสวยๆนะคะ ได้ที่พักแขนตรงนี้มาให้ พร้อมที่วางแก้วด้วยนะคะ คือรถยังกลิ่นหอมใหม่อยู่เลยอะทุกคน นี่ค่ะได้เบาะใหญ่ๆนั่งสบายๆ เพดานสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะคะ มีไฟกลางเก๋งไฟหน้าเก๋งให้เลยค่ะ มาขึ้นลงง่ายๆ สะดวกสบายแบบนี้เลยสำหรับที่นั่งคนขับนะคะ ก็จะได้ชุดเบาะนะคะ ชุดเดียวกันลายเดียวกันนะ รถกว้างรถสูงขับสบายนะคะ อีกหนึ่งคันที่จัดมาให้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ มาดูซิไมล์วิ่งไปเท่าไหร่ ไมล์วิ่งไป หนึ่งแส หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบห้า กิโลเท่านั้นนะคะ ได้พวงมาลัย multifunction นะคะ Cruise Control อยู่ฝั่งนี้ค่ะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะ รถเพิ่งเข้าเองทุกคนนะคะ นี่คือแบบดูแลรถกันแบบอย่างเร็วเลยนะนะคะ ให้ทุกคนได้มีรถไว้ใช้ทันใจนะคะ ตรงกลางได้จอขนาดใหญ่มีช่องเสียบแผ่นซีดีนะคะ เอ ยู เอ็กซ์ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกล้องหลังกันซะหน่อยนะ กล้องหลังคมชัดแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับเลนส์นำสายตา ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิตรงนี้ได้เลยนะคะ เกสใส่ของนะคะที่วางแก้ว Eco Mode Power Mode อยู่ตรงนี้ค่ะ ได้ขับเกียร์ออโต้สบายๆนะคะ ตรงสเปคใครบ้างยกมือขึ้นค่ะ นี่เลยนะคะ กล่องเกสใส่ของใส่เอกสารสำคัญได้หมดเลยนะคะ Book Service ติดรถมาให้นะคะ เจ้าของเดิมน่ารักจัง ดูแลรถดีสุดๆเลยนะคะ ยินดีกับเจ้าของเดิมด้วยนะ ได้รถไปแล้วนะคะ เขามา turn เป็นฟอร์จูนนะคะ หลายๆคนก็มามา turn เป็นรถครอบครัวกันนะคะ และพลอยก็เลยได้คันนี้มาให้เพื่อนๆสำหรับใครนะคะที่อยากได้กระบะ ยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ รถปี สิบเก้า ไมล์ไม่เยอะนะ คันนี้พร้อมส่งให้ทั่วไทยนะคะ ผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาทนะคะ ราคาพิเศษเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้าง อยากให้ได้รถสวยๆ อยากให้ได้รถดีๆ จริงๆนะ อันนี้เป็นรถลูกค้าเก่าพลอยเองนะคะ ดูแลอย่างดีภาษีพรบต่อให้หมดแล้วค่ะ ทุกอย่างจบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ไกลไม่ใช่ปัญหานะคะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ รถสวยๆอยู่ตรงนี้เลยนะคะ พร้อมส่งให้ทั่วไทยนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะที่ดูกันจนจบค่ะ